โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็มาพบกับเหมียวอีกเช่นเคยค่ะกับช่อง สล็อตน้องเหมียวค่ะ วันนี้นะคะเหมียวจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเล่นในสูตรตามเฮียสองนะคะ สูตร131นะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยนะ ไปลองเลย เหมียวจะบอกว่าเกมนี้ก็คือได้ผลอยู่เด้ได้ผลอยู่เด้ ไปค่ะ วันนี้มาทุนเอาใจคนทุนน้อยนิดมากเลยนะทุกคน อ่ะวันนี้คะก็กลับมากับเหมียวเวอร์ชั่นใหม่นะไม่ใช่เวอร์ชั่นใหม่ค่ะเวอร์ชั่นเดิม มาจ้า มา โอ้โหเหมียวตาฟ้าก็คือแบบสวยกรุบจุกไม่ไหว <laughs> แล้วไป bet 3ค่ะ อ่ะ หวานเสียหวานใจ หวานเสียหวานใจ แล้วพี่ๆคนไหนนะคะอยากให้เหมียวเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ อ่ะไปจ้ะสวยพี่สวย พอมีอวตารมันน่ารักจังเลยอ่ะ คิดถึงไอ้เหมียวตัวนี้เหมือนกันนะ ไม่แตกสักทีไม่ดีขึ้นเลยไม่มาเลยค่ะสาวเนาะ อ่ะเราไปเบ็ดหนึ่งค่ะ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เริ่มแตกเริ่มแตก สวยพี่สวยให้สังเกตนะคะถ้าแตกมีแสงเดี๋ยวพอยนี่เรา ตันเบ็ดขึ้นไปเลย ไป วัดไปเลยเบ็ด10 บาทรักษาทุกโรคไม่ทุกโรคนะ ไม่ทุกโรคนะ เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไง เฮ้ยมาจ้า ไปจ้าสวยไปจ้าสวยสาวขาวเอ็กสเปคใครว่าเอาวายมาได้ยังไงได้ยังไง เฮ้ยแตกหนักนี่หว่า เป็นไงล่ะเหมียวบอกแล้ว หวานเจี๊ยบหวานใจ หวานเจี๊ยบหวานใจกระมังซักผ้าตั้งดาราผ้าแทรกกระมัง อ๋อ โอ้โหสี่หมุนจะรอดไหมวะ อ่ะวัดไปเลยขอกดเองแล้วกันนะ เฮ้ย โอ้ my god เอาเรื่องว่ะมาว่ะมาว่ะ เอออ่ะไป มา เฮ้ยเฮ้ย ตุ๊ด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  สวยพี่สวยวันเจี๊ยบ300ทุกคน เวอร์มาก โอ้โห เพลงมันตื้อจริงๆว่ะ มา มา โอ้โห มาคุณเก้า เอาโอ้โหวายมาเต็ม เฮ้ยเป็นพันแล้วทุกคน เออสูตรเฮียนี่มันได้ผลจริงๆว่ะ ใครที่ยังไม่ลองนะไปลองหาตามกันดูนะ781 บาทสวยพี่สวยโอ้โหเหมียวตาแดงเลยอยู่เฉยๆก็เป็นอังกอร์ขึ้นมาเมื่อวิญญาณลายกายร่างไม่มีใครลับหลังเธอลายใครขวางเธอฆ่าทำลายติดตาโอ้ยตาฟ้าอีกแล้วโอ้โห ตาฟ้าอะไรตาชมพู พูดไปมั่วทั่วไปหมดอ่ะไป รับรางวัลก้อนโตเฮ้ยจะหยุดหรือจะพอแค่นี้ขอไปอีกหน่อยขอไปอีกหน่อยเนาะ เป็น30วัดไปล่ะมีคนเดียวก็คือไพ่เป็นแบบนี้มีแค่น้องเลยใจ มีใจความจริงใจให้อายผู้เดียวเท่านั้น <laughs> เฮ้ยเฮ้ยทำไมเบ็ด3มันเงียบอะเบ็ด30เนี่ย ไป วันเสียวันสอยวันเสียวันสอย คันจมูกเกิน มา เฮ้ย เหมียวว่า มันไม่ค่อยโอเคแล้วนะเหมียวว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดีเอาดีเอาดี เอาดีเอาดี มา ขอเงินแน่ขอเงินแน่ขอเงินแน่ ขอเงินแน่ ไปค่ะ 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 อ่ะ หวานใจ หวานใจ สวยพี่สวย เออ มา โอ้ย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 โอ้โห วายเกือบ วายแบบโอ้โหสวยกระจกไม่ไหว เฮ้ย เอาดีๆทุกคนทุกคนคือ แต่โคตรดีอะ คือนานๆเล่นทีนึงนะ เกมเนี้ย แบบเหมียวไม่ได้เล่นนานแล้วใช่ปะ เหมียวก็ลองมาลองเล่นดูไปเฮ้ย ไป ปะ เพิ่มเบ็ด40เบ็ด40จะแตกไหมนะ ไป หวานเจี๊ยบหวานสอยหวานเจี๊ยบหวานสอย โอ้โห ไม่แตกเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เน็ตเป็นไร เน็ตเป็นไรก่อน ต้องให้ค้อนใช่ไหม ต้องให้ค้อนใช่ไหม ขอเงินเน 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 ทุกคน bet 40ไม่แตกเลย ไม่แตกเลย โอ้โห bet 50อ่ะ ลอง bet 50เออ ไป มา ทุบไป ทุบโป๊ะไป เออ เออ ไปอีก แตกน้อยแท้ แตกน้อยแท้ละ ทุกคน bet 50ก็คือเข้ายาก เฮ้ย ยังไงดี พอดีกว่า เนาะ เพราะว่าวันนี้ได้กำไรแล้ว อ่ะ แล้วใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเหมียวนะคะ ก็ดูที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย สำหรับวันนี้เหมียวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหมียวกันด้วยนะ สำหรับวันนี้เหมียวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน